สวัสดีครับ พบกับผมปั้น Soundproof Brother อีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมมีหูฟัง In-ear Monitor จากค่าย SeeAudio มาแนะนำครับ หูฟัง In-ear Monitor ค่าย SeeAudioYume ตัวที่ผมจะมาแนะนำนะครับ คือ สอง รุ่นนี้ครับผม Youme กับ Bravery นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ตัวน้องก่อนนะครับ อย่างตัว Youme นะครับผม ก็ตัวนี้ของแถมค่อนข้างครบนะครับ จุกแถมมาให้ทั้งซิลิโคนครบทุกไซส์ แล้วก็จุกโฟมครบทุกไซส์นะครับ แล้วก็มีเคสกันกระแทกมาให้นะครับ ด้านในเคสจะมีสายถักมาให้อย่างนี้นะครับ อันนี้ตัวหูฟัง เดี๋ยวผมจะลองประกอบร่างให้ดูนะครับ และนี่ก็คือเจ้า Youme ของเราครับผม จากเสียงที่ผมได้ลองนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวนี้ถ้าเอาไปฟังพวก K-pop J-pop นี่คือ The best มากครับผม ก็ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังไฮบริดนะครับผม หนึ่ง ดี ดี บวก สอง บี เอ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับผม Frequency Response นะครับ ย่านต่ำรับอยู่ได้ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนย่านสูงรับได้ที่ ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ นะครับ เหมาะกับการฟังเพลงแล้วก็ใช้ทำงานได้ด้วยนะครับ ของแถมที่แถมมาอย่างที่ผมให้ดูก็ค่อนข้างครบนะครับ ใครที่จะนำไปใช้งานก็สบายๆเลยสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ SeeAudioBRAVERY ตัวนี้นะครับเป็นหูฟัง สี่ บี เอ นะครับผมที่บอกได้เลยว่าเสียง The best มากๆนะครับผม เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนี่ครับของที่อยู่ด้านในซองสีดำนะครับผม ก็จะมีตัวสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ลายอนิเมะของเขานะครับผม ของแบรนด์ SeeAudioYume ครับ มีโปสการ์ดครับ ลายกราฟิกของตัว Bravery เลยนะครับ ก็มีนี่ครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวคู่มือนะครับ เรามาดูตัวหูฟังด้านในกันดีกว่าครับและนี่ก็คือด้านในของกล่องหูฟัง SeeAudioYume รุ่น Bravery นะครับ สังเกตดูว่าตัวจุกยางเนี่ยนะครับ จะให้มาน้อยกว่ารุ่น Youme นะครับ แต่ว่าถึงจะให้น้อยกว่าแต่ว่ามันถูกอัปเกรดมาดีกว่ารุ่น Youme นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า SeeAudioYume รุ่น Bravery นะครับ ครับผมสำหรับ SeeAudio รุ่น Bravery รุ่นนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปเป็นหูฟัง สี่ บี เอ นะครับ โดยเป็นการผสมผสานของ บี เอ ทั้งสองค่ายนะครับ ทั้งค่าย Knowledge แล้วก็ค่าย โซเนียนนะครับผม โดยตัวนี้นะครับย่าน low ใช้ บี เอ ของค่าย Knowledge ในการขับถึง สอง บี เอ นะครับ ก็คือ เรื่องเบสเรื่องอะไรเนี่ยหายห่วงได้เลยครับผม ย่าน mid นะครับผมใช้ บี เอ ของค่ายโซเนียนหนึ่งตัวในการขับนะครับ ส่วนย่าน high นะครับใช้ บี เอ ของ Knowledge เหมือนเดิมนะครับในการขับหนึ่งตัว รวมทั้งหมดเป็นสี่ตัวนะครับผม เสียงที่ได้ตัวนี้นะครับเหมาะกับการฟัง K-pop J-pop เหมือนกับตัว Youme เลยนะครับ บอกได้เลยว่าสองตัวนี้นะครับฟัง เพลงแนวนี้ค่อนข้างดีนะครับผมเป็นที่นิยมมาก ก็เสียงที่ได้จัดว่ายอดเยี่ยมเลยครับผมสำหรับตัว Bravery ตัวนี้นะครับผม ส่วน Frequency Response นะครับ ตัวนี้ย่านต่ำรับได้ ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนย่านสูงอยู่ที่ ยี่สิบ เค เฮอร์ตซ์ เหมือนตัว Youme เลย แต่ว่าตัวนี้จะให้เสียงที่ดีแล้วก็อิ่มกว่านะครับ หูฟัง สอง ตัวนี้เป็นหูฟัง สามสิบสอง โอห์ม ขับง่ายสบายใจได้เลยนะครับ ถ้าใช้มือถือก็ฟังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ ก็ขั้วนะครับของตัวหูฟังเป็นขั้วแบบ ทู pin นะครับผม ก็สามารถหาซื้อสายมาเปลี่ยนกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวหูฟัง In-ear Monitor แบรนด์ SeeAudioYume ทั้งสองตัวนะครับสำหรับใครที่ถูกใจตัวไหนนะครับผมก็ไปกดกันได้นะครับผมที่เพจ Soundproof Brothers เช่นเดิมนะฮะแล้วก็ ใครที่ไม่สะดวกกดผ่านทางเพจ Facebook ก็เข้าไปดูที่หน้าเว็บของเรานะครับ เว็บ Soundproof Brothers ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมปั้น Soundproof นะครับคงจะต้องขอลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรอีกฝากติดตามชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ